ความพร้อมของนักตบสาวไทยที่หลายๆคนเป็นห่วงก่อนลุยศึกใหญ่ชิงแชมป์โลก สวัสดีครับมาพบกับช่างยอดเช่นเคยนะครับ เหลืออีกเพียงไม่กี่วันสำหรับรายการแข่งขันที่หลายคนรอคอยที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น กับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2022 โดยนักตบสาวไทยต้องเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศโปแลนด์ ซึ่งหลังจากการจบการแข่งขันเนชั่นลีกที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนก็ชักจะเป็นห่วงในฟอร์มการเล่นตั้งแต่ที่เราแข่งขัน AVC ว่าเราเล่นไม่ฟิตบ้าง ไม่เข้าขากันบ้างนะครับ แต่หลังจากอาเซียนกรังด์ปรีซ์ที่โคราช เราก็ได้เห็นการเล่นที่สวยงามของทีมสาวไทยกลับมาเหมือนเดิม เป็นสัญญาณบอกได้ว่าเรารู้แล้วว่าฟอร์มเก่งของทีมชาติไทยกำลังจะกลับมาอีกครั้ง คนที่กลับมาโดดเด่นอีกครั้งในอาเซียนกรังด์ปรีซ์คนแรกต้องยกให้คนนี้เลยนะครับสำหรับบีหลังตัวหลักของทีมชาติไทย บีมพิมพิชยากกลำ ด้วยการทำผลงานที่ทำคะแนนจากบอลตบสูงกว่า 60% ในทั้ง 3 นัดที่ลงแข่งขันนะครับ ซึ่งเป็นการคืนฟอร์มอีกครั้งหลังจากแกว่งไปหลายแมตช์โดยเฉพาะ AVC ครับ ที่ drop อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเป็นผลมาจากการ weight training เพื่อสร้างกล้ามเนื้อ และตอนนี้ดูเหมือนจะสมบูรณ์มากขึ้นในชิงแชมป์โลก เราจะได้เห็นราชินีบีหลังของเราเฉิดฉายเหมือนเดิมอย่างแน่นอนนะครับ คนต่อมานะครับ หลายคนเป็นห่วงว่าอาการบาดเจ็บจะไปรบกวนฟอร์มการเล่นของเพียวอัชราพรคงยศหรือเปล่า แต่จากที่เราได้เห็นกันแล้วเหมือนว่าตอนนี้การเล่นโดยรวมจะดูดีขึ้นด้วยซ้ำ เกมรับของเธอยังสำคัญกับทีมเสมอ เห็นได้ชัดว่าการมีเพียวในสนามบอลจะไม่ตกพื้นง่ายๆ ส่วนด้านเกมรุกเหมือนจะหาจังหวะการเข้าทำและการจูนกับตัวเซตได้แล้ว เราได้เห็นบอลตบที่หนักหน่วงมากขึ้น ชักจะอดใจรอไม่ไหวแล้วกันใช่ไหมครับสำหรับทีมชาติไทย อีกคนต่อมานะครับ ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดกัปตันทีมของเราก็ดูเหมือนจะมีความฟิตของร่างกายมากขึ้น ด้านการจ่ายบอลเองก็ไม่เร่งจนเกินไปจนเพื่อนเข้าตีได้ทัน กลับมาเน้นการดึงจังหวะ หลอกบล็อกที่จะเป็นสิ่งที่เจ้าตัวทำได้ดีขึ้น แต่สิ่งที่หลายคนอยากเห็นมากที่สุดคือการจ่ายบอลเร็วที่มากกว่านี้ เพราะเหมือนบอลเร็วของทีมชาติไทยจะหายไปจากเกม หากต้องไปเจอทีมใหญ่ๆ การที่บล็อกกลาง ฝ่ายตรงข้ามไม่กังวลกับบอลเร็วของเรา ตัวตีหัวเสาจะลำบากในการตีทำแต้มนะครับ คนต่อมานะครับออมศศิภาพร ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เราได้เห็นพัฒนาการของเธอการรับบอลเสิร์ฟของออมแทบจะไม่พลาดเลยตัวเซตไม่ต้องเคลื่อนตัวมากด้วยซ้ำ ซึ่งเป็นจุดเด่นที่มากพอที่จะทำให้เธอติดทีมไปในฐานะตัวสำรองชั้นดีในรายการชิงแชมป์โลกนี้นะครับ ส่วนทางด้านบอลเร็วนะครับของเราที่ทีมในรายการอาเซียนกรังปรีอย่างหัตถยาบำรุงสุขวัชริยานนท์แจ่มแก้วกัลยากมุลธลาและทิชากรบุญเลิศก็ได้ลงมาโชว์ฟอร์มเก่งกันของตัวเองในทุกๆตำแหน่งนะครับ ดูเหมือนว่าตำแหน่งนี้ จะเป็นตำแหน่งที่สำรองฝีมือใกล้เคียงกันมาก เลือกใครไปก็แทบจะไม่ต่างกันมากนะครับทุกคนก็มีจุดเด่นของตัวเองที่ทำได้ดีแตกต่างกันไปและยังมีจุดด้อยที่ต้องแก้ไขเหมือนกันทุกคน การเลือกใครไปก็ต้องเสียดายอีกคนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับในตำแหน่งนี้นะครับต้องรอลุ้นกันนะครับว่า4คนสุดท้ายนะครับในการ เลือกบอลเร็วไปจะมีใครกันบ้างนะครับ และเราก็เชื่อว่าอีกหนึ่งคนนะครับทัดดาวนึกแจ้งจะหายทันและบินไปกับทีมอย่างแน่นอนส่วนในด้านของระบบทีมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปมากนักนะครับไม่ใช่เรื่องยากสำหรับการปรับตัวของเธอคนนี้ วัชริยานวลแจ่มอีกคนนะครับก็เป็นคนที่ช่วยทีมได้ในด้านของเกมเสิร์ฟในจังหวะสำคัญที่ต้องพึ่งความชัวร์ ตัวนี้เลยจึงต้องเป็นเธอนะครับ ทีมสาวไทยจะเดินทางไปแข่งขันช่วงดึกของวันที่ 19 กันยายนนี้ โดยการทำการแข่งขันนัดแรกนะครับในวันที่ 24 กันยายนพบกับตุรกีในเวลา 18 นาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนะครับโดยทีมชาติไทยนะครับ ร่วมสายกับโปแลนด์โดมินิกันเกาหลีใต้และโครเอเชียโดยจะมีเพียงแค่ 4 ทีมเท่านั้นนะครับที่ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับต้องเอาใจเชียร์พวกเธอกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับช่างยอดก็มีข่าวอัปเดตให้ฟังเพียงเท่านี้รบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่างยอดด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลต่างๆที่ช่างยอดจะอัปเดตให้ฟังทุกวันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ